ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาที่อุทยานเพชรบุรีของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น ในรอบปีนี้ผมเข้ามาตรงนี้เพราะว่า วันนี้ผมมาสอบใบขับขี่ที่ทำใบขับขี่ที่ขนส่งเพชรบูรณ์นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะทำใบขับขี่ ใหม่นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะไม่ใช่ใหม่หมายถึงว่าระบบนะครับ ผมก็ต้องไปสอบ ออนไลน์มาก่อนนะครับ ออนไลน์อบรมทางโน้นแล้วก็มายื่นเรื่อง ขอใบขับขี่ทางขนส่งนะครับ ตอนนี้ผมรอรอบ4 โมงเช้านะครับ ตอนเนี้ย ผมก็เลยออกมาเดินเที่ยวเล่นที่สวนเพชรบุรีก่อนนะครับ ครับลูกสาระต้นนี้ลูกดกมากเลยครับ อยู่ด้านหลังของพระใหญ่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาที่ศาลากลางน้ำนะครับ ครับท่านใดที่จะทำใบขับขี่ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับอย่างเช่นใบรับรองแพทย์แล้วก็ใบขับขี่ตัวเดิมนะครับแล้วก็ บัตรประชาชนครับ แล้วก็ไปสอบ ออนไลน์ให้เรียบร้อยนะครับสอบอบรมทาง ออนไลน์ก็จองบัตรคิวทางออนไลน์ก็ นัดเวลาครับอย่างผมก็เขานัดเวลา4 โมงครับผมต้องรอเวลาถึง4 โมงนะครับ ผมถึงจะไปเข้า ยื่นเรื่องได้ครับตอนนี้ ผมเสียเวลามากครับเมื่อวานผมก็มาครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าผมไม่เคย สอบออนไลน์เป็นครั้งแรกครับ เพราะว่า5 ปีที่แล้วผมทำก็เป็นระบบเก่าอยู่นะครับ ช่วงไม่มีโควิดเนาะ ตอนนี้ผมก็พามาเที่ยวสวนเพชรบุรีนะครับตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำครับ ผมก็เดินมาถึงช่วงกลางนะครับ ท่านใดที่จะมาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็ขอเชิญนะครับ แวะ นมัสการพระมหาธรรมราชานะครับหรือว่าพระใหญ่ก่อนนะครับ นี่เป็นด้านหลังของพระใหญ่นะครับผมอยู่เดินมาจาก หน้าถนนแล้วผมก็เข้ามาในสวนนะครับก็เดินมาศาลากลางน้ำ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ช่วงเช้าๆไม่ค่อยมีคนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ2 โมงกว่าๆนะครับ2 โมงครึ่ง นะประมาณนี้แหละครับ ท่านใดที่จะขึ้นไปเขาค้อก็ มาแวะก่อนหรือว่าลงมาแล้วก็มาแวะก็ได้ครับที่สวนเพชรบุระแห่งนี้ครับ นะจะไป ทางวัดผาซ่อนแก้วก็ไปเที่ยวแถวนาง่วนะครับ ทางขึ้นเขาค้อนะครับ ครับผมพาเดินมาทางนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นไทรย้อยนะครับท่องไปปลายโศกไปปลายอุทยานครับเนาะ อยู่เลยศาลากลางน้ำมานิดนึงครับ เป็นสวนไปปลายนี้ครับ ดูครับ ไทรย้อยนะครับไทรย้อย ครับอากาศดีครับลมพัดเย็นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจามจุรีนะครับแล้วก็ จะมีต้นปีบ แล้วมีต้นปาล์มครับปาล์ม อันนี้ ทองหลาง ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินกลับไปข้างหน้านะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างด้านหน้าของพระใหญ่นะครับ จะได้ดูข้างด้านหน้ามั่งครับ ครับผมกำลังเดินไปด้านหน้านะครับ ครับมีห้องน้ำไว้บริการ สะดวกสบายครับ นี่ครับทางด้านข้างครับมีห้องน้ำ นี่ครับเป็นด้านข้างนะครับ มีสนามเด็กเล่นนะครับไปดูนิดนึงแวะดู อาจจะเป็นหน้าถนนเป็นถนนสระบุรีลมสัก ครับ นี่แหละครับ อันนี้อากาศนะครับแดดจ้าเลย เดี๋ยวผมพาดูโดนด้านในนิดนึง นะครับ ด้านล่างมันจะมีชั้นใต้ข้างใต้ของผาใหญ่นะครับ จะเป็นห้องรับรองแขก เดี๋ยวผมเดินมาด้านข้างๆนี้ ด้านทางเดินนะครับ จะมีรูป ครับ มี ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปนี้นะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้ครับสวัสดีครับ